หลังจากที่เราดูภาพยนตร์จากสตรีมดังนะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารวงการอาหารนะครับผมเราก็มีความคันไม้คันมืออยากจะทำแบบเปิ้ลนะครับ เปิ้ลฮ้องเมนูนี้ว่าผัดงอแงนะครับผมส่วนประกอบส่วนผสมนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับผมเส้นก๋วยเตี๋ยว กุ้งแห้งทอด เต้าหู้ทอด กุนเชียงทอด เต้าเจี้ยว น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับผมอย่าลืมนะครับ ผัดงอแงต้องมีไข่นะครับผม วิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเราไปดูกันได้เลยนะครับ ที่ห้องครัวอันมืดมิดเหมือนผีสิงนะครับผมนี่เอาละครับเรามาเริ่มทำผัดงอแงกันได้เลยนะครับ อันดับแรกใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง เส้นก๋วยเตี๋ยว เต้าเจี้ยวนะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว กุ้งแห้งทอด เต้าหู้หั่นเต๋าทอด กุนเชียงหั่นเต๋าทอด ต้นหอมซอย เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับผัดงอแงนะครับผมนี่เดี๋ยวเราเสิร์ฟใส่จานก่อนครับ ครับผมเป็นได้พ้องครับ ผัดงอแงยากก็ครับ คิดว่ามันไม่ยากเลยนะครับผมใครๆก็สามารถเข้าครัวได้นะครับ เพราะว่าทำได้ง่ายมากเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปกินผัดงอแงก่อนนะครับผมแต่แรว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 